สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาทักทายแฟนคลับที่น่ารักทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้มีหนังสือดีๆมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ หนังสือที่ Admin Ploy จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ มื้อเช้ากับมอนสเตอร์ โดยผู้เขียนชื่อว่า ฟุชิโนะ มิจิรุ ค่ะ หนังสือเล่มนี้อยู่ในแนวนิยาย Cozy Mystery ที่มาพร้อมกับความลึกลับในการสืบคดีและความสนุกสนานในการทำอาหารค่ะ ในหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงสุงอิชินาโอะ แพทย์นิติเวชที่ต้องต่อสู้กับคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อน ซึ่งการสืบคดีนี้กลับมีมอนสเตอร์ที่เปิดตัวออกมาจากประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ชัดเจน สิ่งที่น่าสนใจคือนาโอต้องช่วยดูแลบุคคลลึกลับที่มีประสาทสัมผัสอันน่าทึ่ง และต้องกินอาหารเช้าที่แสนอร่อยไปพร้อมกันค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นยังทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและผ่อนคลายไปพร้อมกันด้วยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเราลองจินตนาการกันว่าเราคือสุงอิชินาโอะ คนที่ขอให้เราช่วยดูแลมอนสเตอร์นี้อาจจะเพิ่มความเข้าใจให้เรากับปริศนาที่ต้องไขนั่นเองค่ะ ลองมาดูว่าการทำอาหารเช้าอร่อยๆ จะช่วยให้การสืบสวนคดีนี้มีแนวทางใหม่หรือไม่ และเราจะสามารถพบกับความจริงที่ซ่อนอยู่ได้หรือไม่ ในขณะที่ทำอาหารเช้าไปด้วยกันค่ะ การมีส่วนร่วมทำให้เราเข้าใกล้กับปริศนานั้นๆได้มากขึ้นค่ะ ตลอดการอ่านหนังสือเล่มนี้ Admin Ploy รู้สึกประทับใจที่ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครและอาหารที่แสดงออกถึงความหลากหลาย ทั้งรสชาติของอาหารเช้าและความตลกของการจัดการกับมอนสเตอร์นี้ สุดท้ายแล้วนาโอจะต้องค้นพบความจริงที่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้น หากคุณเป็นคนรักการอ่านหนังสือที่มีองค์ประกอบของการสืบสวน พร้อมทั้งความสนุกในการทำอาหารเช้า ก็คงไม่ควรพลาดหนังสือเล่มนี้จริงๆค่ะ ในส่วนความคิดเห็นส่วนตัว Admin Ploy ชอบความเชื่อมโยงที่แสดงออกระหว่างอาหารและการสืบคดีค่ะ เรื่องราวทำให้รู้สึกเสมือนเรากำลังมีมื้อเช้าในขณะที่ช่วยกันไขปริศนานั่นเองค่ะ เรื่องราวมีความเข้มข้นและตัวละครที่น่าสนใจ จึงทำให้ใครก็ตามที่รักความลึกลับและการทำอาหารต้องตกหลุมรักเช่นกันค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดการอ่านหนังสือดีๆแบบนี้ Admin Ploy ขอเชิญชวนทุกคนไปอ่าน มื้อเช้ากับมอนสเตอร์กันดูนะคะ สามารถกดดูลิงก์ที่ Admin Ploy ทำไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ อ่านแล้วอย่าลืมมาแชร์ความรู้สึกกันด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็กดไลค์ แสดงความคิดเห็น และติดตามช่องของ Admin Ploy ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ